ความแห้งแล้งไม่ปราณีใคร ดูสิต้นไม้ในหน้าแล้งของผม วันนี้จะพาพี่น้องมา รดน้ำไผ่นะครับ ไผ่ที่นี้ก็คือไผ่ซางหม่นที่ปลูกเอาไว้ ในสวนนะครับ ในสวนป่า หนึ่งเดือนผ่านไปนะครับไม่ได้ให้น้ำ ก็ต้อง รดให้เขาหน่อยเพราะว่า เราอยากได้เขานะครับ อยากได้เขาให้เป็น ไผ่ไม้เศรษฐกิจนะครับก็เลยต้องลดหน่อย เพื่ออนาคตข้างหน้าเรานะครับ จะได้ มีไม้ไผ่ไว้ใช้ กินหน่อ ใช้ลำแล้วก็ เป็นไม้เศรษฐกิจค้าขายได้นะครับนี่คือไผ่ซางหม่นนะครับ ก็เป็นการรดน้ำ อีก แบบหนึ่งเดือนละครั้งก็พอนะครับผมขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ